ุงค่าไม่สุงก,กูกอค่าเนาะมันในมาหุบทบเขาบันแรงใส่มึงสู่ทางกำเนิงค่าสัง่าเข้ามาเยอะนะอย่าไปลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามบันฟองค่าเน,ะนาะเฮ้ยได้เป็นแห่งใจกันกาวันดามเมน้าค่ามันเนข้าเดี๋ยวมาลันเนี่ย,ยลอกลาย หลอกลายอันนั้นหลอกลายเหมือนจังว่าพอเขาตีลายพงใหม่เลยสังอันนั้นเขาลืมรหัสผ่าน Facebook. เพชรโป๊ะเขาเลยสังในหมายรับเพชรโป๊ะนั่นน่ะเนาะเขาขึ้นมาเอาใหม่ในการเนาะลายเฮ็ดลายเฮ็ดรหัสผ่านใหม่เลยสังอันนั้นก็พอเขาลืมรหัสผ่านเขาขึ้นใครเฮ็ดใหม่จนครับนะมาเขาเลยเป็นสมันครับเนาะคลิปนี้นก็ใครเผาไว้ว่าค่าเฮ็ด ่าเห็นมาโดนตาคนณเจอไปหูไปหมอนั่นก็ยัันเนาะคนณเจอหูหมอนั่นในคามบนกันเลยขันนะก็มันตั้งสุดเอาเขามาดีในเพชรบกขันนะเขามาเพชรบออุรีขามาดีกิดสามขิดตั้งเหนือในขันเนาะ,นะขามาดีสามขิดในครับ เดินขึ้นตั้งเหนื่อยเข้ามาดินเนาะเข้ามาดีการทางขะนะครับที่หางหมักรอเนี่ยนะเข้ามาดินในเล้วกอขึ้นเข้ามาดีนะครับ,ท,รบาากกาาที่หางก,กอก้นเนี่ยนะการทนะางขะเนี่เนาะบ่ยน้ไหนขึ้นเข้ามาดีหางเนี่ยนะ รหัสผ่านเลขเลขการรักษาคำรถไฟเนี่ยนะเข้ามาหนาในเนี่ยเขามาดีเป็นรหัสเป็นรหัสผ่านนะครับนะมันมีหางหมักข้่เนี่ยนะเข้ามากันเลยครับประมาทหนาแนวเนี่ยที่นั้นเนี่ยสางว่าเข้าใคร เอาใครลารหัสผ่านเท่าไหนก็ลายง่ายๆก็คันเนาะล็อกเนือได้ล็อกในเป็นรหัสผ่านเก่าล็อกในตั้งล็อกในเป็นรหัสผ่านใหม่คันเนาะพอเอาใครลารหัสผ่านคันนะทั้งเนือล็อกเนือสุดในรหัสผ่านเก่าเท่าไรล็อกแต่สองลอกในเปรหัสผ่านใหม่แล้วก็เน็กตีสมสมเนะค่ะอัปเดตนะคันเนาะอัปเดตรหัสผ่านนะคันเนาะในเป็น ในเห็นโลกลายลลายรหัสผ่านเพชรปกเขาขันอ๋อยังไงก็ขันนะเ้าก็ทางอันซ้ำเมันจดิมเพราเขาลืมรหัสผ่านได้สั้นอำนาจเขาเจอกับเขาพงไม้เลยครับต้องรหัสผ่านเขาจะนั่นเราก็เข้ามาดีในขันนะนะลืมรหัสผ่านในขัน <notre> อ <name. S 1> ๋อหรือหรือไม่เนี่กลางวันนะเขาก็ว่าเข้ามาดีลืมรหัสผ่านในขันน๋อเข้ามาดีนะ แล้วเดี๋ยวออกมานาเพชรโกเขาจะไหนครันะย้อนคากกว้างไว้กีเมียวเลยมันเดี๋ยวออกมากีเมียวครับนะพอกว้างไว้โพ่เดี๋ยวก็มันพอเขาใส่ไว้หมาโพ่เดี๋ยวก็มันเดี๋ยวออกมาหมาโพ่งครับเนาะหยุดวีเขาครับนะย้อนคากกว้างไว้ขีเมียวอะไรมันออกมากีเมียวไว้ครับนะเดี๋ยวก็เขาเนี่ยเดี๋ยวนะคะก็มันในการรอนะคะเนาะในการในเกาะทางนาครันะ แกเน่เขาได้ส่งรหัสหกตัวเข้ามาในจีเมียวเขาขนาดเพราะเขากองตั้งหมายพวกในก็มันเด็กเข้ามาในหมายพวกขนาดเนาะแกเนี่ย้อนกล้องจีเมียวนั่นเลยมันเด็กเขากวนในจีเมียวขนาดรหัสหกตัวเนี่ยขนาดเขากัดเอากามาส่ันกำขนาดเนาะพอหัดมาในจีเมียวในีติติเลยหันจนเลยขนเนาะในขนาดรหัสก็สมมากขนนะ แล้วรหัสในกับเข้าคาะสนกเจ็ดอสองนะครับสามหนึ่งหกเจ็ดนองสอลกีสีชม่ะนะสีชมพ่เ,เล็กีสีชมอย่ากดดิมาบอ่อนานนะ,นะันนะเพราะว่า,าหอนานะก็มาใส่รล้ห่ตียนนะ้ำใครใส่คันนะ เสร็งนะครับเขาเคยเสว่าหารในดินใ่้าเรอนปีกวักหนะให้ใส่ตัวเล็กตตั้งัตตัวตนับขนะ อางวาใส่ยาอะไก็นื้ดีถัดไปกันนะทางว่าใส่ลาดผ่านยาก็เนื้อดีถัดไปกันลาสันให้ค่ะ ไปกำคันนะบอกมันนะก็ยอมรับบอกมันนะเนี่ยก็ดียอมรับนะบานย,บนะยาวขนนะบอกมาแจะไหนก็เยาา้าค่ะถอยหลังคนนะถอยหลังนะั่งรนถะนะนะออกอกามอสอะไรค่ะนะ กขเลยเหมือนเขาขึ้นขันเนาะในเป็นลอกล,ล,ล,ลายลายรหัสผ่านลองหนึ่งขันเนาละลอกล,ล,ล,ลายลายรหัสผ่านเล่ลอกลายเหมือนอย่างว่าเอาจ้องรหัสผ่านเขาเลยสัง่งเขาลืมรหัสผ่านเขาเลยสั่งนะขันเนาะนั่นก็เขาพงเก่าเขาใมเจเขาขึ้นใครกับเขาพงใหม่เขาส่ำจ้องรหัสผ่านเขาเจานั่นอะไเปลี่ยนลายใหนขันเนาะยังก็ เือนกองนั่งจมยวเลยสังเสือนกองนั่งไมายพงเลยสังเนีนก็เป็นน้องใหญ่คาะเดี๋ยวจต้องนะเพรกองทั้งไมายพงก็ข้ามขอดีส่งมาในหมายพงคนะเพราะกองนั่งจีมยวก็ขกามข้อดีสองมาในจีมยวคณะทางมันไปเลยดังนั่งจีมิวเน่ก็ขาดในรายมันของคะสมากจเมยวกองนังเพชรปุกคณะง่ายๆก็นาะงานขวเลยงที่ประเมันคะิจมก็ิดค่ะที่เข้ามาโดยหันดับบพสุดค่ะ ไม่สงค่า